สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินในเมืองนะคะ ตอนนี้ เวลาที่เราจะไปช้อปปิ้งร้านไหนนะคะ ก็เปิดเข้าได้ตามปกติแล้วนะคะ ไม่ต้องโชว์แอปนะคะ ในโทรศัพท์นะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ไม่ต้องโชว์แอป แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ ในเมือง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็เข้ามาในเมืองอุมนะคะ มาร้านอุปกรณ์เครื่องกีฬาค่ะ เพราะว่าวันเสาร์นะคะที่ 12 นี้นะคะกุมภาเราก็จะไป ตั้งใจจะไปเล่นสกีนะคะ ก็มาดูอุปกรณ์ ว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง ในการเล่นสกีนะคะ ก็มาลองเซิร์ฟๆดูว่า พอจะไปไหวไหม ราคาแต่ละอย่างก็ขั้นค่อนคือราคาสูงมากนะคะ แต่ถ้าคนที่ชอบนะคะ เขาก็ยอมซื้อนะคะ ดูนี่นะคะหมวกนะคะ พร้อมแว่นนะคะ กันลมกันหิมะ ระหว่างที่เล่น เนี่ยนะคะสไตล์หมวก วันนี้ก็ลองมา เดินชม อุปกรณ์ว่าเราต้องเตรียมอะไรมั่งแว่นตานะคะ อันนี้ก็เป็นแว่นตา ราคาแต่ละชิ้นนี่ไม่เบาเลยนะคะ มาสำรวจราคาชุดเสื้อผ้า กันหนาว ชุดนี้สวยมากค่ะสีเหลือง ชอบมาก วันนี้เราก็มาสำรวจก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นแว่นตา มีหลากหลายนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ